สวัสดีเพื่อนๆชาว Free Fire ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่องเกมคุงทีวีนะครับผม อ่า วันนี้ก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับ เข้ามาเยอะแยะเลยกับเกม Free Fire เนี่ยครับ ซึ่งตอนนี้เขาอัปเดตกิจกรรมเยอะมากๆเลยนะครับ ทั้งของฟรีของเติม และก็อีกหลายๆอย่างนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมเพิ่งกลับมาทำคลิปเพราะว่าเนื่องจากว่าโทรศัพท์ เครื่องเก่าผมพังนะครับ ตอนนี้ผมก็ซื้อเครื่องใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เล่นในโทรศัพท์อาจจะกากๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งซื้อมาใหม่ก็ยังไม่เข้ามือนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ห่างหายไปนานก็ ใครที่ติดตามก็ขอให้ติดตามต่อไปนะครับ อย่าเพิ่งเลิกติดตามผมนะครับ ก็ คนดูถึงอ่าผู้ติดตามอาจจะน้อย แต่ก็อยากให้ทุกคนได้ดูคลิปดีๆของผมนะครับ ก็จะพยายามตัดต่อให้ดีมากๆยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาวันนี้ผมจะมาดันแรง สี่ วี สี่ นะครับ ที่ดันทิ้งไว้ เนื่องจากที่เขาอ่ารีไปแล้วนะครับ รีแรงไปแล้วนะครับ ก็ ก็เราจะมาเริ่มนะครับ ไม่ใช่เริ่มใหม่นะครับ พอดีผมก็ตอนนี้ผมก็ อ่า พูดง่ายๆคือใช้คนเล่นให้ เออ ก็มีแบบว่าเขาเล่นให้บ้างอะไรบ้างนะครับ ก็จะพยายามแบบว่า ดันให้มันดีขึ้นนะครับ อ่ะตอนนี้มันเราก็มา อยู่ใน อ่า Diamond สองนะครับ ของแรง สี่ วี สี่ นะครับ เราจะสุ่มทีมไปนะครับ เรา เราจะดันขึ้นหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ต้อง รอดูนะครับ ตอนนี้ผมได้ทั้งหมด อ่า ห้าดาวละ ก็ลองดูนะครับ จะขึ้นหรือจะตกนะฮะ ก็ไป ความหวังเราก็อยากได้ อ่า heroic เหมือนกันนะครับ แต่คงไม่มีปัญญานะครับ เดี๋ยวจบเกมนี้ผมจะมารีวิว skin ปืนหลายๆอย่างที่เพิ่งเข้ามาในรอบเดือน อ่า ตุลาคมนี้นะครับ เดี๋ยว จบเกมก่อนแล้วเราเจอกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน อ่า ผมห่างหายไปนานคงจะมีคนคิดถึงนะครับ หรือไม่อาจจะไม่มีเลย <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ วันนี้เรามาจวดจ้าดต่อนะครับ เราก็จะแบบว่ายิงแหลกนะครับ อ่า ขอลดเสียงนิดนึงนะทุกคน อ่า ถ้าผมไม่ลดเสียงเดี๋ยวว่าตอนผมพูดเสียงมันจะเบานะ อ่า มา เอ้ย มีมาวะ เฮ้ย เพื่อนข้างหน้า ข้างหน้า เฮ้ย เฮ้ย เข้าหัวอยู่ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนผมยิงล้มไปสองละ อ้าว เอ้า อันนี้ผมกระตุก อะไรวะ แต่คือช่วงนี้แบบว่ามัน คือแบบว่าตอนนี้มีแบบเหมือนสเต็ปเทพหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจนะน่าจะสเต็ปเทพแหละ คือแบบว่า แบบสเต็ปเทพปืนพกอะเออตัวนี้ผมเจอบ่อยมากเลยว่า แบบ งัดเข้างัดเข้าเต็มหัวอะไรเงี้ยโหสุดยอดอะผม ปลื้มเลยแบบนี้ปลื้มเลยฮะก็อยากได้นะฮะก็ไม่เป็นไรเรามันสายจวดจ้าดอยู่แล้วยังไงก็ได้นะครับผม เอ้ย เอ้ามันตายแล้วนี่หว่าไอ้ห่า เอียงวะ นี่นี่มันอยู่ข้างเทิงมันอยู่ข้างเทิง เฮ้ย เพื่อนเราเพื่อนเราแตกเพื่อนเราแตก อยู่ข้างเทิงเซี่ยว เราเก็บของกันนะฮะ ว่าขาหักครับ
Nope.
ถึงผมจะสายอัดตัวแต่ผมก็ไม่ได้อัดหัวเหมือนใครนะครับ ไอ้ฮีฮีฮี <laughs> โอ้โห ไม่รู้จะเล่นปืนอะไรครับเก็บตังค์ไว้ก่อนนะฮะเก็บตังค์ไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนเถอะน้อง
Nope, nope.
คุณ คุณว่าผมอาจจะเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนนะครับแต่ก็เพี้ยนจริงๆนะครับก็โอ้โห อะไรเนี่ยผมเป็นเร็วเนี่ยของผมเนี่ยไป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  จดจ้าจดจ้า เราไม่เน้นยิงตัวนะครับเราเน้นยิงลมนะฮะเอ้ยเฮ้ยอย่าตั้งไอ้วอลบังดิโถเอ้ย คอยซอยเจ้าว่าได้เด้ มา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  โผล่ทีเถอะอีหนู เฮ้ย อยากยิงอ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อย มา มันสายนี่ อ้อมอ้อมอ้อม เฮ้ยมันยิงอยู่ไหนวะ ไปดิ ไปดิ วาย เรียบร้อยจ้าเรียบร้อย เรียบร้อยไปซองแล้วจ้า เราไม่ได้แคมป์นะครับ แต่เราดักยิงนะ จะคิดว่าผมแคมป์นะครับ ผมไม่ได้แคมป์นะ เขาเรียกว่าเป็นวิทยายุทธแบบ อ่า คนเล่นไม่เป็น อ่า เรียกอย่างนี้ดีกว่าฮะ
Nope. Nope.
เพราะคนเล่นเป็นเขาจะไม่ทำกันอย่างนี้ฮะ ไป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  แลนทำแม่ ฝ่าแล้วแล้ว ปัดโท เฮ้ย นี่ไง นี่ นี่นี่ เดี๋ยวผมต้อง เฮ้ย ไป มันอยู่ข้างล่างแหม ไปใส่แล้ววะ เฮ้ย มันโดดแล้วมันโดดแล้ว วายขาหักว่ะ <laughs> โดดมาข้างล่างก็ไม่รอดได้ ตามจองร้านจองผลาญจริงๆ คนคนนี้ ไป เรียบร้อยครับ ดูไดมอนด์สามกันอีกหนึ่งดาวนะ เรียบร้อยครับผม ก็อย่างนี้ก็จะมีของมาแจกเต็มเลยนะครับ กิจกรรมโน่นนี่นั่นนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้แล้ว อีกหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ที่บางคนก็สักแต่เล่นบางเหมือนผมเนี่ยเหมือนผมผมก็สักแต่เล่นนะครับ ไปวันๆนะฮะ ก็จะมารีวิวคร่าวๆนะครับ นี่นะครับจะเป็นกิจกรรมเอ่ออะไรสักอย่างนะครับ เนี่ยจะเป็นรูปหัวกะโหลกเหลือแปดวันนะอ่าเนี่ยฮะ ก็จะมีแบบว่า อ่าเช็คอินก็จะเป็นแจกตัวนี้นะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นแลกเปลี่ยนของนะครับ ก็คือตัวมงกุฎเอามงกุฎมาแลกพวกเนี้ยเนี่ยก็จะมี สามระดับให้แลกนะครับ นี่นะฮะ ก็จะเอามาแลกประมาณพวกนี้นะครับ ก็จะมีของเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็เป็นโลกเป็นโลกรูปโลกนี่คือเป็นโลกกิจกรรมนี่ครับ ตรงนี้นะครับทำภารกิจนู่นนี่นั่น เพื่อรับของนะครับ โอ้โห เยอะแยะเลยนะครับ อ่านะครับ แล้วก็จะมีว่าอ่า เข้าไปเล่นกันเลยนี่คือเราจะแบบไปหาของนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็อสรพิษนะอ่าแม่ อ่า สอนพิฆาตอ่าพูดผิด สอนพิฆาตนะครับก็จะมี อ่าไม่เยอะมากนะครับก็จะเป็นว่า ก็คือว่าเรามาหมุนเอาเหรียญตรงเนี้ยเหรียญโทเค็นตรงเนี้ยนะครับรอบวงเนี่ยครับว่าเราจะได้เท่าไหร่แล้วก็หมุนมาแลกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาแลกเปลี่ยนที่ร้านค้าตรงนี้นะครับ ใครอยากได้อะไรก็แลกเปลี่ยนได้เลยนะครับ อ่าซึ่งซึ่งของดีสุดก็คือ อ่าแพ็กเกจบูย่านะครับเป็นตัวละครบูย่านะครับเสร็จแล้วก็จะมีอ่ารางวัลไม่เยอะมากนะครับก็คือเป็นแบบ อ่า รางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับก็ ก็ว่าๆกันไป อ่ะ เรามาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อรับตัวละครผู้ชายเนี่ยนะครับที่อยู่ข้างๆเนี่ยครับอ่าไม่ใช่ตัวละครเป็น skin นะครับ skin อ่าไม่ อะไรผิดหลายรอบแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ skin นะครับเป็นชุดนะเออโอ้กว่าจะถูกเป็นชุดนะครับชุด เท่ๆเลยอ่ะเท่เลยอ่ะผมแนะนำว่าเท่เลยชุดนี้นะครับ ก็เป็นชุดที่ว่าเท่ถือว่าเท่นะครับแล้วก็จะมีอ่าปีกของเขา ซึ่งตอนนี้ผมหาไม่เจอละอ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าสำหรับท่าเต้นหัวใจนะครับอ่าที่ว่า เป็นรูปหัวใจเนี่ยก็มาขายกันเลยสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับ อ่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับน่าจะเป็นตัวนี้นะครับนี่มังกรน้อยนะฮะก็เป็นกล่องสุ่มเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อจะเอาของ ไป แลกนะครับอ่าไปอัพอัปเกรดนะครับอัปเกรดตัวนะครับ อัปเกรดปืนนะครับไม่ใช่ตัวนะครับเป็นอัปเกรดปืนตัวนี้นะครับเป็น เอ เค นะครับ Dragon นะครับ อ่าเป็น Dragon มังกรมังกรมังกรเย็นอ่ามังกรอะไรสักอย่างนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นการอัปเกรดนะครับที่อยู่ตรงเนี้ยนะครับ ก็คือถ้าอัพ อัปเกรดเต็มเวลเจ็ดนะครับก็จะได้เป็นท่าเต้นเท่ๆอย่างนี้เลยเออ นี่ สำหรับคนที่อัปเกรดเต็มแล้วนะจ๊ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ได้ท่าเต้นใหม่ด้วยอะไรด้วยก็ถือว่าคุ้มนะครับ ก็จะมีของมีค่าเยอะแยะเลยที่ว่าเอ่อ ที่เรายังไม่ได้แล้วก็ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับปืนก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ของที่เข้าใหม่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะทุกคนจะเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปด ตัวนี้นะครับจะมีอ่า ค่าสถานะปืนก็จะเป็นอัตราการยิงนะครับตัวนี้บวกอัตราการยิงสองนะครับลบความเร็ว reload หนึ่งนะครับบวกแม่นยำอีกหนึ่งนะครับ เป็น skin สีแดงนะแล้วก็เป็นสีทองอ่าทองออกเหลืองๆเนี่ยสีสีเหลืองแล้วกัน อ่าจะบวกระยะแล้วก็ อ่าบวกระยะหนึ่งนะครับเจาะเกราะสองนะครับแล้วก็ลบความเร็ว เคลื่อนที่นะครับ อ่าส่วนสีเขียวนะครับ บวกอัตราการยิงนะครับหนึ่งนะครับ ระยะบวกสองนะทุกคนอ่าแล้วก็ลบ magazine หนึ่งนะทุกคนส่วนสีม่วงนะครับ บวก damage หนึ่งนะครับ ลบความเร็ว reload หนึ่งนะครับ แล้วก็บวก magazine เพิ่มขึ้นมาอีกสองนะครับ ถือว่าโอเคที่ผมชอบคือ skin นี้นะครับ มันเจาะเกราะด้วยนะครับ อ่า บวกระยะบวกเจาะเกราะผมว่า work ครับ skin นี้ต้องต้องมีคนได้นะครับ แล้วก็ถือว่าเท่นะครับ ก็ถ้าชอบหมดเลยก็เอาให้หมดเลยนะครับ อย่าอย่าจงไว้นะครับ อย่าจงไว้ อ่า น่าจะเป็นกิจกรรมนี้นะครับ ที่ผมบอกครับ มันจะมีอ่ามีปีกมาแจก ผมไม่รู้ว่ากิจกรรมไหนนะครับ ที่ว่ามียูทูบเบอร์เขาได้กันนะครับ เนื่องจากว่าเขาสุ่มตัวนี้เสร็จเลยหรือเปล่า แล้วเขาก็จะได้นะครับอ่าเป็นแพ็ค Booyah นะครับ เสร็จแล้วก็นะเขาน่าจะได้ปีกเลยหรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจนะ ก็คือผมเห็นเขาสุ่มปุ๊บเขาก็พอเขาได้แพ็ค Booyah เขาก็ได้อ่า skin ตัวเลย เอ้ยไม่ skin ตัวเป็นกระเป๋าครับ กระเป๋าปีกนกครับ มันจะเหมือนว่ามีปีกอะเออมีปีกติดอยู่ข้างหลังครับ เป็นกระเป๋าก็จะตามเวลหนึ่งสองสามครับ เวลสามก็จะดูใหญ่ มันก็จะดูเกะกะหน่อยนะครับ ก็ ก็ถ้าได้นะครับนี่ครับจะเป็น spoil ตรงตัวตรงเนี้ยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับ ถ้าใครที่ได้แล้วก็ไปไม่งั้นก็ลองไปดูที่อ่าช่อง YouTube อื่น ๆ ที่เขารีวิวนะครับ อย่างเส้นอ่าอย่างเส้นนะครับยูไดนะครับ ผมไปดูของเขามานะครับ พี่ยูไดครับ ผมเป็นแฟนคลับเขาเลยนะครับ ผมไปได้มานะครับ ก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกัน ผมเห็นเขาเล่นแล้วนะครับ ก็ถือว่าโหดนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ ในบรรดากระเป๋านะครับ skin ปืนนะครับ เป็น skin ปืน Booyah ตัวนี้นะครับ ก็มันค่าสถานะนะครับ บวก damage หนึ่งลบความเร็ว reload หนึ่งนะครับ แล้วก็บวกแม่นยำขึ้นมาสองนะครับ เท่าที่ผมเล่นมานะครับ กับตัวนี้นะครับ ผมพูดได้เลยว่ามันนิ่งจริงครับ แต่มันมันงัดหัวยังไงอ่ะมันถูกยากนะครับ ก็แล้วแต่คนจะชอบนะครับ ก็ตรงนี้ก็มีการรับสมัครคนเข้า clan นะครับ เป็น clan เวลสามนะ ก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลยมากมายนะครับ ก็นี่ครับ ไอ ดี clan ก็ลองไป add หากันนะครับ เดี๋ยวผมจะรับเข้าหมดเลยนะครับ ก็สำหรับอะไรอื่นๆก็ยังไม่มีนะครับ ทัวร์นาเมนต์ก็ยังไม่ค่อยได้ลงนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าใครอยากจะได้นะครับผม ก็ลองเข้ามานะครับ ขอแบบตี้แบบเล่นเยอะๆนะครับ พร้อมดันทัวร์นาเมนต์นะครับ ก็จะดีมากเลยนะครับ ก็ใครใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ต้องขอกราบกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็อีกอย่างก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ให้กับผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาเยอะๆเลย ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย